แวะปั๊มน้ำมัน อันนี้เซเว่น ปั๊มน้ำมันทางพี้
ปั๊มน้ำมันหนองคาย
แม่น ปั๊มน้ำมันทางพี้
ทางแยกไปด่านเวียงจันทน์
แม่นแล้ว เฮามาแวะเข้าปั๊มเฮ็ดหยัง
ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำ
<laughs>
<laughs> ปล่อยน้ำว่าติ
มาเหี่ยว
เออ
บ่มาเติมน้ำมันเด้
<coughs> น้ำมันเฮาเติมแล้ว
หลังจากท้องแน่นนี่บ่เหี่ยวออกบ่ได้
อืม
<laughs>
โอ้ อันนี้เขาเจ้าขยายถนนบ่นี่
โอ้ย
เฮ็ดตั้งบักโดนๆ เนาะ
3 ปีแล้วอยู่นี่ โครงการนี้อยู่นี่ 3 ปีแล้ว บ่ทันแล้วอยู่นี่
สะพานมิตรภาพไทยลาว
ไปกลับรถ
<laughs>
นะ เดินทางอุดรธานีบัดนี้
แม่น
จากหนองคายมุ่งสู่อุดร
50 กว่ากิโลเนาะ
50 กว่า 50 กิโล
อันนี้เป็นหม่องกลับรถเด้
เขาเจ้าสิเฮ็ดหม่องสะพานกลับรถนี่
แม่น 3 ปีแล้วตั้งแต่ข้อยมาอยู่ยังบ่ทันไปฮอดไสเทื่อ
สงสัยจะเลิกโครงการแล้วติ
บ่
เพราะว่ามัน
เพิ่นจะ
มาแต่ละเที่ยวก็บ่เห็นคนงานเฮ็ดงานจักเทื่อ
เพิ่นจะเฮ็ดก่อนข้อยมาเด้เนาะ
เฮ็ดก่อนหมู่เจ้ามาอยู่เมืองไทยพุ้น
แม่น ข้อยมาฮอดแล้วก็ยังเห็นส่ำนี้ 3 ปีแล้วยังส่ำเก่าอยู่ สบายดี
สวัสดีครับ
ตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดคนไทยรักต่างวัย
เบิ่งดูขี้โพปานคนท้องบัดนี้
<laughs>
<laughs> อิ่มเอเล่
ไปอันกินซี้นดาดนะครับ บุฟเฟ่ต์อยู่บ้านใหม่นะครับ
บ้านใหม่
มาธุระหนองคายก็เลยแวะนะครับ
แม่น
ติดใจ มากินเทื่อนึงแล้วติดใจ บาดนี้มาอีก
กินเทื่อที่สองแล้วเนาะนี่เนาะ
กินเทื่อที่สองแล้ว
ติดใจ
บุฟเฟ่ต์ บุฟเฟ่ต์ 169 บาท
แม่น คักกว่าที่มื้อนั้นเฮาไปกินบ่
มื้อนั้นไปกิน 199
แม่น
199 ต้องได้จ่ายน้ำด้วย น้ำแข็ง น้ำ แม่น ได้จ่ายเอง
น้ำได้ซื้อ
แล้วก็อยู่หั่นอาหารบ่หลายส่ำนี่
แม่น อันนี้หลาย เฮา
อันนี้กินบ่เบิดเลย
กินบ่ครบ
กินบ่เบิดซุอย่าง
แม่น กินบ่ครบทุกอย่าง
อาหารเยอะมากนะครับ
แม่น
แล้วก็มีอีกโซนอีกคนละฝั่ง แต่เป็นของเจ้าเดียวกัน
399
399 ตัวนั้น
แม่น
มีกุ้งมีปูทะเล กุ้งมีแต่โตบักใหญ่
แม่น
ส่วนมากพี่น้องทั้งฝั่งลาวจะ
เข้าทางนั้น
ข้ามมากิน
<laughs> เข้าฝั่งนั้นเนาะ
แม่น
เข้าฝั่งตรงข้ามเฮานั่ง มันมีสองราคานะ
แม่น ส่วนมากเขาเจ้าสิมากินราคานั่นล่ะคือมากินปู
แม่น
กินกุ้ง กิน
แม่น
อิหยังต่างๆ กินของอาหารทะเล
แม่นแหละ คนลาวเขาจะ โอ้ย คันได้มาละต้องกินทะเลพู้นแหล้ว
มากินอันที่มันให้มันคุ้มค่ามาโลดจังซี้นะ
แม่น อันนี้
อัน
ไฟแดงหนองสองห้อง
หนองสองห้องมาถึงหนองสองห้อง
แม่น
ไฟแดง
หนองสองห้อง
เข้าไปทั้งบนกะท่าบ่อศรีเชียงใหม่
ไฟแดง
ไปบนกะ
ทางนี้แหละเข้าไป
เข้า ท่าบ่
ทางนั้นน่ะ
อศรีเชียงใหม่ สังคม ปากชม
อืม
ปากชมเมืองเลยไปเชียงคานไปพุ่นละ
แม่น
ทั้งพุ่นก็ทั้งหน้าเฮาก็ไปอุดร
ทางหน้าไปอุดร อืมอันนั้นรถทัวร์เนาะรถทัวร์จอดนั่น
แม่นรถทัวร์เขามาจอดรับผู้โดยสารอยู่ตรงนั้น มันมี ป้าย
เออ เห็นว่า อุดรฝนตกแรงว่าซั่นแต่หนองคายบ่ตกเนาะ
หนองคายบ่ตกเลย
อืม
แต่ว่าอุดรนี่ตกแรงจนน้ำท่วม
บางบ่อน
ท่วมหลายพื้นที่
บางบ่อนพื้นที่ต่ำน้ำก็ท่วม
หม้องต่ำกับหม้องฝนตกแรงหั่นล่ะ
<coughs> ตอนนี้6:05
6:05
แม่น เราออกจากบ้านประมาณเท่าใดน้อ
ออกบ้านมาเที่ยง
เที่ยงบ่
ประมาณเที่ยง
เที่ยงเที่ยงกว่าเนาะ
เที่ยงกว่านี่ล่ะ ออกมาทำธุระแล้วก็เลยไป
อืม
ย่างเล่นอยู่โลตัส
โลตัสหนองคาย
หนองคายโดนเติบ
อ๋อถูกคนบักหลายเนาะ
โลตัสหนองคายแล้วก็
วันเสาร์วันอาทิตย์คนหลาย
แม่นพี่น้องทั้งรถลาวหลายๆรถลาวหลาย
อืม
เขาเจ้าก็ บ่มาอุดรก็มีก็50กิโลเนาะ
แม่น
มาถึงเมืองไทย
อุดร
มาถึงเมืองไทยผู้สำหรับผู้ที่บ่เคยมาก็โอ้ตื่นหูตื่นตาหลายเติบอยู่
อืม แม่น
มันห่างกันหลายกับอันเวียงจันทน์
<laughs> เออบางอย่างอยู่ ทางพู้นมันก็ยังบ่มี บางสิ่งบางอย่าง
บางอันก็บ่มี
ไฟเขียวแล้ว ไฟเขียวแล้วก็ไปไฟแดงแล้วก็จอด <laughs> อาสะพานลอยพู้นน่ะมีสะพานลอยข้ามถน้น
โอ ย ตื่นเต้นที่เห็นสะพานลอย
<laughs> ข้อย <laughs> คิดพ้อแต่อันนั้นเนาะ
คิดพ้อเขาเจ้าโพสต์กันบ่
<coughs> แม่น เออ
เป็นจั่งใดอยู่เวียงจันทน์มีสะพานลอยแล้วว่าแต่บ่
<laughs> โอ้สะพานลอย สะพานลอยข้ามถนนพู้นใดว่าซั้นน่ะ
เมืองไทยมีบ่
<coughs>
โอ้ยก็ อย่าไปเว้านั่นดอกเพราะว่ามันเป็นแค่คนบางคน
บางคนเขาบ่เคยไป่ไสมาไส
ไม ใช่ เป็นส่วนมาก
แม่น บางคนบ่เคยไปไสมาไสอีหลีมันก็มีก่อ
แม่น
เออก็เลยบ่รู้
บ่รู้
แม่นนี่เว้าเฉพาะบางคน
ว่าอยู่ไสมีหยังแหน่
แม่น คือจั่ง อั่น ยูทูบเบอร์ลาวภาคใต้เนาะเขาไปถ่ายซุมที่คนเขาเจ้าทุกข์ยากหั้นนะ ลางเทื่อน่ะตลาดขนาดแค่ตลาดซื่อๆก็ยังบ่เคยไป
บ่เคยไปฮอดตลาด
แม่น ตลาดซื่อๆก็ยังบ่เคยไปเดะ
ผู้ลางคนบ่เคยกินฮอดมาม่าปลาป๋อง
เออ <clears throat> ผู้บ่เคยก็บ่เคยอีหลีแหละ ผู้บ่รู้ก็บ่รู้ผู้บ่เคยออกไปไสมาไสก็บ่รู้อีหลี
นี่เราเพิ่นเอิ้นว่าการสื่อสาร
<clears throat> เออ
มวลชน
แม่น
อิหยังต่างๆ
คือขี่เร็วแท้ห่าลางเทื่อมันมีตำรวจ <chuckles>
โอ้ยก็สิมันปานนี้บ่เนาะ
โอ๊ย <chuckles> เว้าบ่ได้เดะ <chuckles> คือจั่ง อั่น ตอนมื้อนั้นหั้นเราไป อั่น ลาวสุดแล้วหั้นน่ะ รถสามล้อหั้นเนาะ
อ่า
เราว่า โอ้ เราขี่เหยียบจน
140ติ
140 120 140พู้นน่ะ
โอ้ ว่าติ
ป๊าโธ่เร็วปานนั้นบ่ <chuckles>
เขาเจ้าก็แม่นสิขี่ได้
<clears throat> อืม
เร็วรถขี่ได้เร็วมันก็บ่สามารถไปได้เพราะว่ามันอั่นถนนมันทางมันบ่ดีทางพู้น
อืม แม่น
เบรกจึกเบรกจักไป
เบรกจึกเบรกจึกอันนั้นอันนี้มีไฟแยงถนนเนาะคักอยู่
อยู่ทางบนน่ะ
เอานี่
ให้หาเลยแม่นบ่
สองดอกนี่ตายแล้ว
แม่นแท้อยู่ทางไชยะแม่นบ่
โอ้ บ่มีอะ
ระหว่างไชยะไปหาอัน
หือ
ระหว่างไชยะไปหาอันหลวงพระบางหลวงพระบางมาหาไชยะนี่ล่ะ
<coughs> อืม
พ่อใหญ่สำริดไปพิสูจน์มาแล้ว
<chuckles> มีแต่อยู่ในเมืองตัวเมืองแม่นบ่ไชยบุรี <chuckles>
โอ้คันได้ใช้สมาธิบักอย่างสูงเลยล่ะเพราะว่ามันบ่เห็นเส้นแบบนี้เด้เส้นแบบนี้บ่มี
<coughs> มันบ่มีเส้น เนี่ย
แล้วซ้ำบ่หนำก็เป็นทางแดงส่วนมาก
เพิ่นบ่
เป็นทางแดงหลุมๆบ่อๆแต่ว่าก็บ่อันตรายดอกเพราะว่าเราบ่ได้ไปเร็ว
ใส่เส้น แม่น
ไปเร็วบ่ได้
ถ้าผู้ที่บ่เคยไปต้องค่อยๆไประมัดระวังไป
โอ้ยก็ค่อยไปแล้วทางข้างทางก็บ่มี
อืม
ขอบเขตของถนนก็บ่
ก็
เห็นเด้
นั่นแหละก็จั่งซั้นแหล้วเราไปผู้ลึงทางลึงถนนมันก็ไปได้เร็วกับผู้ที่บ่ชินถนนบ่เคยมันก็ช้า
สะอาดแล้วก็บ่รู้ว่าทางหน้ามันสิไปจั่งใดมันเลี้ยว
อืม <clears throat> แม่น
ไปจั่งใดแหน่มีเป็นขึ้นโคกลงโนนขึ้นโพนลงห้วยจั่งใดแหน่เราก็บ่รู้จัก
แม่นคือจั่งข้อย อั่นแต่ตอนนั้นเนาะ กับอันน้องแตงโมขี่มอเตอร์ไซค์ไปหลวงพระบาง ตอนนั้นมันทางมันบ่เป็นแบบนี้
ทางมันยังบ่ได้เพปานนี้เห็นบ่
แม่นมันไปก็ชั่วโมงกว่านึงฮอดแล้วดิมอเตอร์ไซค์น่ะ
ร้อยอัน
<coughs>
130
แม่น130 กิโล กับไปแตงโมไปสองคน
130คันมันมาจัง ปากไล่เพิ่งแต่ไฟแมบบ่ นั่น
แมบ <laughs> ถ่ายอีหลี
ถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรถร้อย
อืม
กล้องชัดดีดีเด้
แม่น130 กิโลขี่ไปฮอดหลวงพระบาง ไปประมาณ12 โมงบ่เอ้ยประมาณ11 โมงกว่าไปฮอดพุ่น2 โมง จักชั่วโมงอะ
แต่ว่ามาปากไล่150 กิโลเครื่องมือ
<laughs>
ใช้เวลาเครื่องมือ
ตายตายทางแบบนี้ โอ้ย <coughs> คันทางดีแน่ก็อยากไป เบิ่งอันเขาช่วงเรืออยู่โอ้
บุญช่วงเรือนี่ม่วนมันบ่
อืม
เขาไพ่จักคน
เขา
ไพ่กี่ที่นั่ง 50บ่หรือว่า12
50บ่ น่าจะ50แหละเรือยาวคนหลายอยู่ดิ
ว่า
เรือหนึงน่ะเออ
เออก็นั่น
เรือหนึงมันนั่งได้สองแถวเด้
แม่นนั่งสองแถวกับ บางเรือก็12ที่นั่งหรือว่า20ที่นั่งหรือว่า50ที่นั่ง
อันนี้50แหละ คันบ่ถึงก็ ลงหลุดลงหน่อย เรือยาวอยู่ดิ
ถึง
อำเภอสะไค
สะไคนะครับผม
คันทางดีก็อยากพาเจ้าไปเบิ่งอยู่ <laughs> โอ้ยเห็น
ทางขึ้นเขาอีพอยแม่เอ้ย
ไปเดี๋ยวเห็นสาวลาวผู้งามกว่าข่อยเลยเจ้า
โอ้
ทิ่มข่อย
ยเห็นว่าก็บ่ ปานนั้นดอกเห็นว่าก็บ่โดดใส่โดดใส่เขาปานนั้นดอก
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งอันนี้กัน
หมออารมณ์กดบ่
ใช่ฮอดไป
ฮอดแล้ว นี่
นี่เด้เปิดบ่
เปิด แต่บ่รู้ว่า
มีคนไหมไม่มีคนปะ ลงไปฉีดยาไอ้นั่นก่อนนะครับผม
ฉีดยาเข็มน้อยบ่
ไปฉีดยาเข็มหน่อยเออพอดีไม่มีคน ก็ไปฉีดยาบำรุงจักหน่อยว่าได้ฉีดด่วนแล้วไป
เดินทางต่อเนาะหลังจากไปฉีด
ฉีดยาเข็มหน่อย โอ้ยมีการเข็มน้อยเข็มใหญ่อีก
<laughs> คันบ่เว้าเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็สิเว้าก็มาฉีดเข็มน้อยเนาะ
เข็มน้อยหรือเข็มใหญ่เนาะนี่ติ ฉีดเข็มน้อยเด้อครับ
<laughs> เราต้องเว้าก่อนตั่ว
ไปฉีดยาบำรุงเลือดนะครับผมแก้วินแก้เวียนนี่ล่ะ
แม่น แก้วินมักเป็นวินเป็นเวียน มื้อนี้มาขี่รถนึงก็ยังอั่นอยู่บ้านก็ยังวินอยู่
อยู่สะไคฉีดประจำเนาะครับผม
แม่น ฉีดประจำ
ถ้าผ่านมากก็ฉีดยาบำรุงกันนะ จังซี่โลดนะครับ
อืมแต่ว่าเราผ่านหลายเทื่อแต่ว่ามันลางเทื่อก็บ่เปิดลางเทื่อก็คนหลายเนาะ
เป็นปีแล้วปีกว่าแล้วบ่ได้ฉีดนะ
<chuckles> แม่น
เกือบ2 ปีแล้ว
แม่น มันมาแล้วคนหลายเนาะ
แม่น
ข้อยคิดว่าช่วงแลงๆนี่ก็คนหลายอยู่เนาะ
หลายแต่ว่าก็คนหลายมันก็ระบายออก
อืม ระบายออก
ผ่านบ้านสายัน ทางเข้าบ้านสายัน
ของเจ้าได้ฉีดฟรีเนาะ <chuckles>
สิทธิ์
สิทธิ์รักษา
บัตรประชาชนนี่มี รักษาฟรีทั่ว
อืม <coughs>
ประเทศ
อืม
ครอบคลุมทุกพื้นที่
อืม
ดีปะ
ดีอยู่
บ่ได้เสียค่ายา
อืม อืม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
ก็เดินทาง
แม่นเดินทางกลับค่ำคืน
กลางคืนตอนนี้เท่าไหร่แล้วบ่นี่
ตอนนี้
18 นาฬิกาเท่าไหร่เนี่ย
18:24
24 นาทีนะครับ
แม่น มันอาจจะเปิดอันนี้มันจะแสงมันสะท้อนขับรถมันบ่อันนั้นนะ
กะไข่ดอกไฟมันแจ้งอยู่
บ่
ไฟถนนมันแจ้ง
อืม
ไฟถนนมันแจ้งอ่ะสรุปวันนี้ ไปไหนบ้างได้อะไรบ้าง
<chuckles> สรุปมื้อ
ได้กินอีหยังแน่
สรุปมื้อนี้ได้กิน หมูกระทะบุฟเฟ่ต์เนาะ แล้วก็ ไปธุระนำเนาะ
อืม
อืม
ส่งของ
ส่งของไปฝั่งลาวให้ลูกเนาะ
ส่งของไปฟังเล่าอีกแล้วเด้อพี่น้อง
แม่น
อ่ะมัน
ไปส่งที่อันหนองคายหั้นแหละเนาะ
ไปส่ง
บ่ได้ข้ามดอก
อนุชิตขนส่ง
อนุชิตขนส่ง แต่ว่าเราไปฝากมื้อนี้ไว้มื้ออื่นเพิ่นหยุดมื้อเพิ่นจะข้ามมื้อวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ค่อยจะไป
แม่นมื้อวันจันทร์เพิ่นจั่งค่อยเดินทางมื้อวันอาทิตย์เพิ่นหยุดเนาะ เพิ่นหยุดเพิ่นเปิดเฉพาะวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์วันจันทร์ถึงวันเสาร์เนาะ
อืม
วันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 8:30ฮอด5
แม่น จันทร์
โมงแลงเนาะ5 โมงแลง
8:30 ฮอด 5:30
แม่น5 โมงครึ่ง อืม เฉพาะวันอาทิตย์ก็คือเป็นวันหยุดเนาะ
วันหยุดไม่วิ่งไม่ทำงาน
ไม่วิ่งไม่ทำงาน
แต่ว่าคือประเทศไทย วันอาทิตย์หยุดแต่พนักงานหยุดแต่ ขนส่งยังวิ่ง
อืม อืมแต่ว่าอยู่ลาวนี่ก็เปิด ทุกวันเลยเดะ
อ่า
ถ้าอยู่ฝั่งพุ่นอีหลีนะ
บ่
แม่นเปิดทุกวันเลย
อ่า
บ่หยุดบ่มีมื้อหยุด แต่ว่าอันนี้
อันนี้บ่ได้ มันบ่มีรถข้ามเนาะ
แม่น อันนี้เพิ่นก็หยุดเนาะ เพราะว่าเพิ่นขนส่งทางลาวมาเปิดใช้บริการทางเมืองไทยเนาะ
อืม
แต่ว่าอยู่ลาวส่งมาไทยบ่มีเด้
มันก็น่าจะ
เห็นเพิ่นลงว่าไทยลาวยังไม่มีเทื่อเด้อว่าซั่นเด้
ได้เนาะ เออไทยลาวยังไม่มี
เออลาวไทย
ลาวข้ามมาไทยบ่มี
เออลาวข้ามมาไทยบ่มีไทยข้ามไปลาวมี
มีตั้งแต่ ไทยข้ามไปลาว
แม่นเพราะว่าทางพู้นเพิ่นก็ยังบ่ทันเปิดหั้นนะ <coughs> โอ้ยหลายอย่างอยู่มื้อนี้ได้ ทั้งได้บีบ ฝ่าเท้านำ
นวดฝ่าเท้าด้วย
<laughs> นวดฝ่าเท้า
โอ้
ผ่อนคลาย
<laughs>
โอ
ครั้้งที่เท่าไหร่ได้นวดฝ่าเท้า
ย ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแต่ว่าครั้งที่แรกบ่เป็นข้าวแม่นบ่
แม่น
ครั้งที่สองนวดฝ่าเท้าแต่นอน อันนี้ได้นั่งเทิงสบายติ
<laughs> แม่นเพิ่น
ในห้องแอร์
ในห้องแอร์อยู่ในโลตัสหนองคายเนาะ <coughs>
นวดดีอยู่ครับในโลตัสหนองคายนะครับ
นวด <coughs> ใช้ได้อยู่เนี่ย
ครึ่งชั่วโมง160 บาท
แม่นคือจั่งอยู่บ้านแถวบ้านเราน่ะ หม้องอันไฟแดงหั้นนะ <laughs> มันบ่คักเลย ส่ำกับ ลูบๆ <laughs>
<laughs> อ๋อมันก็แล้วแต่คนเด้
มันก็แล้วแต่ลางคนดอกก็
แล้วแต่คนนวด
แม่น แล้วแต่คนนวดบางคนก็บ่ได้เป็นคือจั่งซี้ดอก เออเราก็บ่ได้ว่าเหมาเบิดทุกคนดอก <laughs> มันเป็นนำบางคนเนาะ
เป็นนำบางคน
แม่น
บางคนก็พอได้ลูบๆเว้านำคนเก่งๆก็พอได้ว่าพิเศษบ่
<coughs> ลูบๆ <laughs> เคยเว้าอยู่บ่
ก็เคยอยู่เคยถามอยู่
<laughs> เจ้าตอบว่าแนวใด
แต่ โอ้ยบ่ข้อย
บ่ว่ะ
ตั้งแต่อยู่บ้านก็กินบ่เบิด
อืม <laughs> กินบ่เบิด <laughs> บ่
อา
<laughs> เออ
ก็ประมาณนั้นก็มีนะครับ
<coughs> อืม
ก็แล้วแต่หม้องดอกว่าแล้วแต่คนก็คือแล้วแต่คนนั่นล่ะ
แม่น
บ่แม่นแล้วแต่ร้านแล้วแต่คนเลยล่ะ
แม่น แล้วแต่คน
อา
อะ
โอเคอะ
มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อะ
คงเจอกันคลิปหน้าพ้อกันคลิปใหม่เนาะมื้อนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนสบายด
สีวัสดีครับ